สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเทคนิคขับ Grab อีกวันนะคะ วันนี้แอดก็ได้ขับ Grab ตอนช่วงเช้านะคะ ก็ระบบจ่ายงานให้เป็นงานเด้งซ้อนมา ซึ่งงานเด้งซ้อนตัวเนี้ยมันเป็นงานที่มีจุดรับย้อนหลังจากจุดส่งของงานที่หนึ่งค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่าจะรับมือกันยังไง ก่อนอื่นเรามาดูใบงานกันก่อนค่ะ งานแรกที่ได้คือกำลังจะขับไปส่งผู้โดยสารที่โรงแรม สวิสโซเทลเลอคองคอร์ดอยู่นะคะ แล้วใกล้จะถึงแล้วล่ะเหลืออีกประมาณ สี่ กิโลก็จะถึง ทีนี้มีงานอีกงานหนึ่งเด้งมางานที่สอง ให้จุดรับก็คือโรงแรมไอบิสแบงคอกตรงรัชดา ซึ่งจุดรับตรงนี้มันถึงก่อนจุดส่งในใบงานใบแรกค่ะ ปวดหัวละสิคราวนี้ เพราะว่าจริงๆห่างกันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แต่ถ้าจะต้องส่งเสร็จแล้วตีรถไปรับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการยูเทิร์นสองครั้ง อาจจะกินเวลาประมาณ สิบห้า นาที เพราะช่วงเช้ามันเป็นช่วงที่คนกำลังเดินทางเป็น rush hour ที่การจราจรค่อนข้างหนาแน่น ในความคิดของแอดนะคะ งานนี้เนี่ยเราสามารถหาวิธีรับมือไว้ได้ ห้า อย่าง ส่วนการตัดสินใจว่าจะทำตามข้อไหนนั้นน่ะขึ้นอยู่กับสถานการณ์เวลาแล้วก็เคสของหน้างานจริงๆที่เราเจอนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือเพนเพนเลยค่ะ คือไปยูเทิร์นกลับมาสองรอบเพื่อที่จะไปรับลูกค้าที่ ไอบิส นะคะ ส่วนอันที่สอง แต่แอดไม่ได้เรื่องข้อนี้นะ เพราะว่ามันเช้าๆเนี่ยการจราจรมันหนาแน่นมาก ถ้าต้องไปยูเทิร์นอ่ะ มันมี สิบ นาทีขึ้นแน่นอน มันเสียเวลา ส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยก็คือขอให้ผู้โดยสารเดินมา แอดก็ไม่ได้เลือกข้อนี้นะคะ เพราะจาก ไอบิส เดินมาที่ สวิสโซเทล ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แถมทางขึ้นล็อบบี้ของ สวิสโซเทล มันชันค่ะ สงสารผู้โดยสาร วิธีที่สามก็คือรับผู้โดยสารงานที่สองขึ้นมาก่อน วิธีนี้จริงๆไม่แนะนำนะคะ แต่เผอิญวันนี้แอดเจอผู้โดยสารผู้ชายหนึ่งท่านในงานแรก ใจดีเขายินดีที่จะให้ผู้โดยสารงานที่สองเป็นผู้ชายหนึ่งท่านเหมือนกันขึ้นมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของแอดไป อันนี้เราต้องดูเป็นเคสๆไปนะคะวิธีที่สี่นะคะ คือขอให้ผู้โดยสารกดยกเลิกงานให้ จริงๆอันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะถ้าเราทำอินจะมีผลกระทบต่อเปอร์เซ็นต์สำเร็จงาน แต่ถ้าต้องกลับรถสองครั้งแล้วกลับไกลมากๆ แบบห้าโลขึ้น ก็ลองรบกวนผู้โดยสารให้ช่วยกดยกเลิกงานให้นะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายวิธีที่ห้าก็คือเรากดยกเลิกเองแบบไม่เสียเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนขับทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเราสามารถกดยกเลิกเองได้สองครั้ง ก็คือเคสนี้ จุดสองมันจะถึงก่อนจุดแรกใช่ไหมคะ ให้กด จบงานที่จุดแรก แล้วกดถึงเลยของงานสอง แล้วก็กดยกเลิกแบบ ไม่สามารถรับผู้โดยสารได้ แต่วิธีนี้ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะบางครั้งผู้โดยสารรอเรานานแล้ว แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ ทำแล้วกันเนาะ แต่อย่าทำบ่อยแล้วกันนะคะ ใครมีข้อแนะนำความคิดเห็นที่จะเสนอแนะหรือแลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน เม้นได้ที่ใต้